พี่สาวข้างบ้านซื้อขนมเค้กแสนอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นขนมจากร้านมาลีเค้กนั่นเอง อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะ แล้วก็กินอย่างเดียว ซึ่งก่อนที่จะไปเจอกับเจ้าขนมนั้นก็ตื่นเต้นมากๆเลย และพอเปิดกล่องออกมาเปิดถุงออกมาปุ๊บนี่ไง ก็คือเจ้าชีสทาร์ตนั่นเองนะคะ ก็มีผลไม้เนาะ ตอนนี้ที่เราเห็นจะมีพวกผลไม้เบอร์รี่ต่างๆนะ มีส้มด้วยมีอะไรด้วย ไหนลองเปิดดูซิจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห แค่เปิดนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นพวกเบอร์รี่ พวกผลไม้เนี่ยตีขึ้นมาแบบถึงจมูกเลยนะ หอมมาก ชวนรับประทานสุดๆนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยอยากให้ไปลองโดน เพราะว่าเวลากินปุ๊บเนี่ยมันสดชื่นมากๆเลย นี่ไหนลองดูซิ อันเนี้ยก็คือจะให้ดูแบบว่าเออ layer ของตัวทาร์ตเนี่ยมันบางมาก แล้วก็จะมีครีมชีสนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีแบบเอานิ้วนะ ลองจิ้มครีมชีสมากินดู เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นติ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไหนจิ้มดูซิ อ่ะไม่ติด อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าผิดหลักกฎอนามัยนะคะ แล้วก็ feeling ตอนกินจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
จากที่ลองกินนะคะ ก็คือตัวครีมชีสตัวนี้มันจะมีความแบบว่าอมเปรี้ยวหวาน feel แบบเหมือนมีเลมอนด้วยมั้งนะ ก็คือเราไม่รู้จริงๆว่าส่วนผสมเรามีอะไรบ้าง แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ มีขออภัยในความกล้องไม่โฟกัสด้วยนะคะ ทำได้เท่านี้แหละค่ะ <laughs> อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้กินแล้วแบบสดชื่นมากๆเลย รู้สึกว่าชื่อเขาก็คือจะเป็นเบอร์รี่ชีสทาร์ตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ พี่สาวข้างบ้านที่ซื้อขนมอร่อยๆมาให้กินนะคะ ก่อนที่จะกลับไปทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูดิฉันต่อไปค่ะ
นั่นแหละค่ะ วันนี้พี่สาวข้างบ้านก็จะกลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวข้างบ้านนะคะ มีแรงสู้งานไปทุกวันค่ะ